นะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับครูโยจะมาสัมภาษณ์นะครับ ก็คือเด็กหญิงพิมลตาอิ่มสำราญก็คือชื่อเล่นชื่อว่าอะไรเอ่ย
แพรวา
แพรวานั่นเองน้องแพรวาหรือนักเรียนชื่อว่าแพรชื่อเล่นชื่อแพรวานะครับก็คือเป็นศิษย์เก่าของครูโยเองเมื่อปี 2563 เนอะเคยเรียนที่โรงเรียนอนุบาลพระสมุทรเจดีย์ก็คือ 2 รุ่นที่แล้วใช่ไหมลูก แล้วก็ตอนนี้อยู่โรงเรียน
นาคราชสวัสดิยานนท์
เออ ป้อมนาคราชสวัสดิ์ยานนท์อ่ะเดี๋ยวครูโยขอสัมภาษณ์แพรวาว่าครูโยตอนที่ครูโยสอนแพรวาแพรวาคิดว่าครูโยสอนเป็นยังไง เอาจริง ๆนะ
สอนดีแล้วก็มีความอบอุ่นด้วยค่ะ
เออ สอนดียังไงอ่ะ บอกได้ไหมอ่ะ ตลกไหมจริงเหรอ
ใช่ค่ะ
เออ ขายหัวเราะเหรอ <laughs> เป็นยังไงอารมณ์ความรู้สึกตอนที่ได้เรียนกับครูโย
มีความสนุกสนานแล้วก็ดีใจ
เออ ว่าครูโยสอนดีไหม
ดีค่ะ
จริงเหรอ
จริง
ไม่ได้อวยนะ
ไม่ได้
เออ ก็รู้สึกว่าปลื้มใจที่นักเรียนกลับมาเยี่ยมโรงเรียนเนาะ มีอะไรจะบอกครูโยอีกไหมอ่ะ
ไม่มีแล้วค่ะ
อ่ะจริงเหรอ อ่ะไม่งั้นก็ bye bye หน่อย
บ๊ายบาย
โอเค